ประเทศไทยอยากเป็นคนแบบไหนกำหนดก่อนครับว่าเราจะเป็นคนแบบไหนแล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะใช้อะไรแล้วมันต้องสร้างให้เห็นเด่นชัดด้วยมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆก็อ่ะอร่อยดีสวยทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลมี story ในการที่เกิดขึ้นมาผ้าขาวม้าเกิดมายังไงใช้โน้ตฮาวยังไงใช้วิธีคิดยังไงใช้จิตวิญญาณคิดยังไงเราอยากขายผ้าขาวม้าราคาเท่ากับผ้าพันคอของหลุยส์วิตตองไหมล่ะครับแอร์เมสหรือกุชชี่อะไรก็แล้วแต่เขาเขาเขามี story เขามีเขาเล่าเรื่องจนกระทั่งทุกคนเชื่อคนเราอยู่ได้ด้วยความเชื่อนะครับกระเป๋าเหล่านั้นเป็นกระเป๋าชั้นดีเราก็ยอมจ่ายแพงสิ่งเหล่านี้เราต้องสร้างขึ้นมาครับถ้าเราทำให้คนเชื่อได้ว่าผ้าขาวม้าเรามีคุณภาพดีมีโน้ตฮาวที่เฉพาะด้านหาซื้อที่ไหนไม่ได้มันก็แพงของมีน้อยคนต้องการเยอะมันก็ราคาแพงแบบเดียวกันเลยครับถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยถ้าเปรียบเป็นคนแล้วนะฮะเป็นคนที่มีลักษณะเฉพาะตัวชาติอื่นไม่มีคนอื่นไม่มีแล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ผมบอกเลยนั่นแหละคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงครับ